มาครับวันนี้ครับอยู่กับช่องตองแจ็คนะครับตองแจ็ค333นี่ครับเป็นช่องสำรองของผมนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะใครมาจากช่องหลักนะฮะก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะเดี๋ยวมีแจกนะฮะช่องนี้แจกเครดิต100 บาทฟรีๆนะฮะเพียงคอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวจะไล่แจกทีละคนเลยนะที่มาจากช่องหลักนะ โอเควันนี้ครับเรามีทุนอยู่ที่100นิดๆนะฮะก็จะมาเล่นให้ดูครับว่ามันสามารถเล่นได้นะแต่ว่าเล่นยากหน่อยครับ ใครจะเล่นนะฮะทุน100นิดๆนะฮะหรือว่า200 300นะฮะก็แนะนำว่าเล่น bet 5ขึ้นไปนะฮะหรือว่า bet 3ถึง bet 5ครับ bet 3ขึ้นไปดีกว่า <laughs> พูดผิดตั้งแต่ bet 3ขึ้นไปเล่นได้ฮะ ตอนนี้ผมก็ จะสลับ bet นะฮะระหว่าง bet 5กับ bet 3นะฮะ เล่นไปเลยครับ ถ้าเราเล่น bet ต่ำกว่านี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างช้าครับแล้วก็มันค่อนข้างกินเวลานะสล็อตเนี่ยอย่าเล่นนานครับ มันดูดนะฮะ โหตอนนี้ก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นนะ ยังอยู่ที่102 บาทนะ โอเคครับเราใส่ที่ bet 5เลยครับ10 รอบนะ ใครที่มีทุนน้อยๆนะฮะไม่แนะนำให้ซื้อ free spin นะสำหรับเกมคาวบอยนะฮะเพราะว่า free spin เกมนี้ค่อนข้างยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะงั้นทุนน้อยๆเนี่ยปั่นมือเอาดีกว่าครับ คือมันยังมีโอกาสแตกนอกอยู่นะฮะแบบนี้ แตกข้างนอกเนี่ยค่อนข้างโอเคนะเกมนี้ไม่ถือว่าแย่นะ เกมประจำอยู่แล้วนะใครมาจากช่องหลักก็จะรู้นะครับว่าผมเล่นเกมนี้เป็นประจำนะฮะ ก็สลับกันไปนะ bet 5กับ bet 3นะครับ แล้วแต่ดีกว่าแล้วแต่คนเล่นนะแต่เอาจริงๆแนะนำก็คือ bet สูงๆเนี่ยจะดีกว่านะครับถึงเราเจ๊งเราก็จะเจ๊งเร็วนะฮะเราไม่ต้องมาแบบยื้อนานนะ bet 1 bet 2มันไม่ได้เสียนะฮะ คือแบบ bet 3 bet 5ให้ได้เสียกันเลยนะฮะ เนี่ยแล้ว bet 3เข้าฟรีครับถือว่าโอเคอยู่ แต่ bet 3ไง ถ้าเทียบกับซื้อ free spin มันประมาณเท่าไหร่อ่ะ225 บาทนะฮะ bet 3ใช่ป่าววะ ใช่ใช่น่าจะใช่นะ โอเคครับมาประมาณ69 บาทครับไม่แย่ครับไม่แย่ มาสัก 200-300 ก็ดีแล้วครับ bet 3เนี่ย ไม่รู้ถึงหรือเปล่าอ่ะ โอ้โหมาเยอะครับโอ้โหมาอีกครับได้200ครับโอเคครับ369ครับ ตอนนี้รวมๆเราได้มา439นะฮะ ก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่าทุนเรามีค่อนข้างเยอะแล้วนะ มา500แล้วครับตอนนี้527นะรวมจากทุนเก่าด้วยนะฮะ โอเคเลย ทีนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคนแล้วนะครับว่าเราได้ประมาณนี้เนี่ยเราพอหรือเปล่าหรือว่าเราจะไปต่อนะครับแต่ถ้าไปต่อนะครับก็ต้องทำใจนะครับว่ามันมีโอกาสเจ๊งนะครับค่อนข้างสูงเลยนะฮะเพราะว่าสล็อตเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราโดนดูดเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับได้มาที่500กว่าบาทครับ ทีนี้เราค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ต้องเล่น safe แล้วนะตอนนี้ เล่น bet 10 bet 30นี่ถือว่าเล่นได้ครับแต่ว่า bet 10นี่น่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะฮะ bet 10กับ bet 5นะฮะ ผมว่าเล่น safe สุดน่าจะ bet 5กับ bet 10เนี่ยฮะ bet 30นี่ก็แล้วแต่คนนะ เอาครับมาครับ bet 10นะ โอ้ย ถือว่าโอเคอยู่นะตอนนี้ ก็ยาวๆไปก่อนนะ bet 10นะ มาไม่มาก็อีกเรื่องครับ ขอสัก 2,000 ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะเรามีทุน100นะฮะ 1,000 2,000 นี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะถอนได้แล้วนะฮะ แต่จริงๆเอาจริงๆนะ500เมื่อกี้ถอนได้แล้ว <laughs> ถอนออกไปสัก300เอามาเล่นต่ออีก200ก็วินวินนะฮะ แต่นี้ผมเล่นให้ดูครับว่ามันก็ยังเล่นต่อได้ครับแล้วแต่คนแล้วกันนะ แต่ใครเล่นต่อก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะฮะมันมีโอกาสเจ๊งสูงนะ เนี่ยมันดูดกลับอย่างเงี้ยลำบากครับจะซื้อ free spin ก็ได้แล้วแต่ เป็นผมไม่ซื้อก่อนนะครับเพราะว่าถ้าจะซื้อเนี่ย เป็นผมมีสัก1,000เนี่ยซื้อได้นะ700ก็ได้เอา700ซื้อ300ฮะ375เนี่ยเหลือ300กว่าบาทก็ยังโอเคยังพอถูๆไถๆได้นะฮะ โอเค <laughs> พูดเยอะครับแม่งเหลือ100แล้วฮะ100สุดท้ายนะเราก็จะใส่สุดเลยนะครับเจ๊งก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ไม่เจ๊งจะดีกว่านะ จะมาหรือเปล่าเนี่ยมาก่อน เอ้ยมาครับ ถือว่าใช้ได้ เข้าฟรีอยู่ครับแต่ว่า ต้องมาลุ้นอีกครับว่าเข้าฟรีรอบนี้เนี่ยจะได้เท่าไหร่เนี่ยฮะ ถ้าได้100
ทุย
ถ้าได้100นี่ก็ถือว่าเกลืออยู่นะฮะ เพราะว่า bet 10นี่ถ้าเทียบกับการซื้อ free spin นี่มัน750นะครับ โอ้โหแล้วตอนนี้มาแค่11บาทเองครับ ค่อนข้างเหี้ยเลยนะฮะ สรุปไม่มาหรือเปล่าเนี่ย มา36บาทมาทำไมครับเนี่ย โอ้โหมีแววเจ๊งครับ ไอ้แบบนี้เราก็ พูดไงดีอ่ะมันก็ ช่วยไม่ได้นะ โอ้แล้วหล่น scatter หล่นมา2รอบเลยเหรอโอเคครับแล้วหล่นมา3ตัวเลยครับ นึกว่าไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคครับมันมาให้แก้ตัวครับมาหรือเปล่า หมวกนี่สวยมากครับ แล้วมาอีกครับ100กว่าเฮ้ยโอ้โห604 5,001มาครับ มาครับน้องๆเอ้ยมา 6,000 ครับ โอ้ได้คอนเทนต์พอดี มาครับอย่างนี้ถือว่าสวยครับ ที่เหลือก็โบนัสนะฮะแต่ผมให้ผมเดามันคงไม่มาอะไรนะโอ้โห 6,000 ครับช็อตแบบนี้ก็หายากนะครับ โอ้โห ลำพังแค่ซื้อฟรีสปิน750นี้ได้ 6,000 ก็ถือว่ายากเลยนะฮะ เฮ้ยมาอย่างนี้สวยมากว่ะ ถือว่าดีเลยนะฮะ โอเค น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ หมดแล้วครับได้มา 6,000 กว่าบาทครับโอ้โหแม่งสวยหาย 6,312 บาทครับท่านผู้ชมครับเอ้ยได้แบบนี้ครับคอนเทนต์จ๋าๆเลยนะ สำหรับใครนะฮะที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะช่องตองแจ็คช่องใหม่นะฮะอย่าลืมนะครับมาจากช่องเก่านะคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับมาจากไหนยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะมีเครดิตฟรีแจกให้อีกนะฮะก็ฝากกันด้วยนะติดตามกันด้วยนะฮะรักทุกคนครับจุ๊บๆบ๊ายบายไว้เจอกันครับ